รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Lady Nine.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มตราไฮคลาส
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Lady Nine ครบเครื่องเรื่องไลฟ์สไตล์ค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันพุธ เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงแบบนี้ทาง ModernNine ที วี นะคะ คุณผู้ชมค่ะ พรุ่งนี้รายการของเรานะคะ ร่วมกับคุณกันเดอะสตาร์ ดีเจจากคลื่นซีดและผู้ประกาศข่าวจาก ModernNine ที วี รวมถึงคนคิดบวกทั้ง สิบ ท่านค่ะ จะไปร่วมกันทำกิจกรรม Lady Nine คาราวานคนคิดบวกตอนเป็นดวงตาแทนคนตาบอด เพื่อไปผลิตหนังสือเสียงให้กับผู้พิการทางสายตากันค่ะ บรรยากาศงานวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ มีความสนุกสนานขนาดไหน รับรองเลยค่ะว่าเก็บมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน แต่วันนี้ค่ะเราจะมีเรื่องราวสาระบันเทิงอะไรมาฝากกันบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
Lady Nine สัปดาห์นี้ขอเอาใจคุณสาวๆ ที่อยากจะควบคุมน้ำหนักด้วยการพาไปรู้จักเจ้าฮาฟิฟ็อกส้อมอัจฉริยะที่สามารถตรวจจับความเร็วในการรับประทานอาหารของคนเราได้ จากนั้นจะพาไปสนุกสนานกับการลงมือทำโคมไฟ ดี ไอ วาย ก่อนจะปิดท้ายรายการด้วยช่วง Lady Society กับการไปพูดคุยกับครูแจ๋กรกฎสุขทรัพย์วสิน
ของเด็กเนี่ยผลงานอาจจะเป็นรอง มันก็เป็นการฝึกพัฒนาการฝึกกล้ามเนื้อฝึกสมาธิฝึกความคิดสร้างสรรค์
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่าคุณมีวิธีเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองอย่างไร ส่งคำตอบของคุณมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเจ็ด ผู้โชคดี ห้า ท่านที่ตอบคำถามโดนใจทีมงาน จะได้รับหนังสือถ้ารู้ไม่ป่วยง่ายไม่ตายเร็วจากทางรายการ
คุณผู้ชมมานี่เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ใครอยากชมช่วงแรกของรายการเราแล้ว ไปติดตามช่วงแรกของรายการกันเลยค่ะ กับช่วง Lady Review ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่โบลิ่ง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาพบกับปริมอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วง Lady Review ช่วงเวลาที่จะมาอัปเดตสาระน่ารู้นะคะ ให้คุณสาวๆ ไม่เอาท์แล้วก็ตกเทรนด์ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะจะขอเอาใจสาวๆ ที่รักการรับประทานอาหาร รวมถึงการรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์ด้วยนะคะ แต่ก็กลัวอ้วนแล้วก็ขี้เกียจออกกำลังกาย คุณสาวๆ คะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ คุณจะต้องพกเจ้าส้อมอัจฉริยะที่ปริมนำมาฝากในวันนี้ไปในทุกๆที่ค่ะ
วันนี้เราขออาสาพาคุณสาวๆ บินไปไกลถึงลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ สถานที่จัดงาน ซี อี เอส หรืองานมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้านานาชาติ สองพันสิบสาม ค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะมีการนำสุดยอดนวัตกรรมต้นแบบหลายต่อหลายชิ้น มาเปิดตัวให้ชมกันค่ะ แต่ที่เราเห็นว่าเหมาะกับสาวๆ คงเป็นเจ้านี่แหละค่ะ ส้อมดิจิตอลที่มีชื่อว่า ฮาฟิฟ็อก ค่ะ ที่สามารถตรวจจับเวลาในการรับประทานอาหารของเราได้นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมคะ เจ้าส้อมดิจิตอลหรือว่า Happy Fox เนี่ยนะคะ จะทำหน้าที่ในการตรวจจับความเร็วในการรับประทานอาหารของเรานะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้นะคะ สามารถทราบได้ว่าในแต่ละครั้งในการรับประทานอาหาร คุณใช้ความเร็วในการรับประทานอาหารมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้นนะคะ มันจะสั่นสะเทือนออกมาเตือนกันเลยทีเดียวละค่ะ
แม้ว่าเจ้าฮาฟิฟ็อกนะคะจะดูฉลาดเกินตัวแต่มันก็ยังไม่สามารถทราบได้ว่าขนาดของอาหารที่เราทานลงไปนั้นมีขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่แค่ไหนค่ะ ซึ่งเราก็ได้แต่หวังว่าผู้ที่พัฒนามันขึ้นมานั้นจะพัฒนาต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมคะ ฟังฟังดูแล้วนะคะ เจ้าส้อมดิจิตอลหรือว่า Happy Fox ก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยค่ะ แต่พอปริมทราบราคาวางตลาดแล้วเนี่ย ราคาสูงถึง เก้าสิบเก้า ดอลลาร์ โอ้โห คิดแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องคิดก่อนจะซื้อเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ เรื่องราวของเทรนด์ที่ดีๆ และก็นวัตกรรมแปลกใหม่ยังมีอยู่ในรายการ Lady Nine อย่างต่อเนื่องค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะ ในช่วง Lady Review จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนั้น ห้ามพลาดกันเลยนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ค่ะ เราพักกันสักครู่ แล้วไปพบกับพี่โบลิ่งในช่วงหน้าค่ะ
รายการ Lady Nine ชวนคุณลุ้นเป็น สิบ คนคิดบวกผู้โชคดี ที่ได้มีโอกาสไปกระทบไหล่แบบใกล้ชิดกับกันเดอะสตาร์พร้อมเหล่าดีเจจากคลื่นซีด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า และผู้ประกาศข่าวจากสำนักข่าวไทย ในโครงการ Lady Nine คาราวานคนคิดบวกตอนเป็นดวงตาแทนคนตาบอด เพื่อไปผลิตหนังสือเสียงสำหรับผู้พิการทางสายตาในวันพฤหัสที่ สิบหก พฤษภาคมนี้
อยากจะเชิญชวนคนคิดบวกทุกคนนะครับให้มาร่วมกับโครงการครับ Lady Nine คาราวานคนคิดบวกครับยังไงนะครับผมอยากให้ทุกคนได้มาช่วยเหลือสังคมกันมาร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะครับ
Lady Nine.
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่าคุณมีวิธีเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองอย่างไร ส่งคำตอบของคุณมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเจ็ด ผู้โชคดี ห้า ท่านที่ตอบคำถามโดนใจทีมงาน จะได้รับหนังสือถ้ารู้ไม่ป่วยง่ายไม่ตายเร็วจากทางรายการ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วง Lady Idea วันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำโคมไฟใช้เองกันค่ะ บางคนฟังแล้วตกใจนะคะ โอ้โห โคมไฟฟังดูยากมาก ไม่ต้องห่วงค่ะ โคมไฟของเราวันนี้ทั้งง่ายแล้วก็น่ารักด้วย แต่ว่าจะน่าสนใจขนาดไหนนั้น ตอนนี้น้องใบเตยรอเราอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่โบลิ่ง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาเริ่มงาน ดี ไอ วาย กับเตยเช่นเคยนะคะ รับรองว่าวันนี้คุณผู้ชมต้องร้องว้าวอีกเช่นเคยค่ะ เพราะเตยจะพาคุณผู้ชมไปทำโคมไฟที่จะมาสร้างสีสันให้กับงานปาร์ตี้ของคุณและกลุ่มเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เตยต้องขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ
อุปกรณ์ในการทำโคมไฟเชือกห้อยระย้านะคะ ประกอบไปด้วยหลอดไฟค่ะ เชือก ลูกโป่ง และกาวค่ะ
คุณผู้ชมคะ การทำโคมไฟนะคะ เหมาะมากๆสำหรับสาวๆที่จัดงานปาร์ตี้ค่ะ และตอนนี้เตยก็ได้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ โดยสิ่งแรกที่คุณผู้ชมต้องมีนะคะ คือลูกโป่งที่เป่าลมเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณผู้ชมเราจะใช้เชือกนะคะ จุ่มลงไปในกาวค่ะ แล้วก็พันรอบๆลูกโป่งนะคะ โดยเชือกที่ใช้เนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเส้นเล็กก็ได้นะคะ เป็นเส้นใหญ่หรือว่าสีสันต่างๆเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมเลือกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
Well, I've been making some cold calculations.
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็นำกาวกับเชือกมาผสมกันแล้ว หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะติดด้วยกาวนะคะ จากนั้นค่ะเรานำลูกโป่งนะคะ ที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะ แล้วนำเชือกนี้นะคะ พันรอบๆลูกโป่งเลยค่ะ ไม่ต้องพันแบบเรียบร้อยนะคะ แล้วแต่เลยค่ะ จะพันไปทิศทางไหนก็ได้นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เตยก็ได้พันเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าทิศทางของเชือกเนี่ยไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะพันไปทิศทางไหนก็ได้นะคะ แล้วก็บางส่วนก็จะมีส่วนที่บางเห็นเนื้อลูกโป่งมาก แล้วก็บางส่วนก็จะทับๆกันแบบนี้นะคะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ทำได้เลยค่ะ แต่ว่าเตยนะคะได้เตรียมสิ่งที่ต้องบอกว่าเตยชอบอ่าความหนาของเชือกมากๆนะคะ ก็คือเตยจะทำเสร็จแบบนี้แล้วค่ะ นี่ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้เชือกหลายม้วนหน่อยนะคะ แต่ว่าเพิ่มความสวยงามเก๋ไก๋เตยชอบแบบนี้มากกว่านะคะ เอาละค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือวิธีการเอาลูกโป่งนี้ออกมานะคะ เดี๋ยวเตยจะใช้เข็มนะคะ จิ้มลงไปก่อนค่ะ นี่นะคะ ให้ลูกโป่งแตกเลยนะคะ
You were always there when I call you.
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เตยเอาลูกโป่งออกมาจากโคมไฟนี้แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีรูปทรงแบบนี้นะคะ เพราะว่าเตยทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ ก็จะออกมาเป็นรูปทรงกลมๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเตยจะติดหลอดไฟนะคะ โดยสอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่สอดหลอดไฟเข้าไปด้านในแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าด้านบนเนี่ยหลอดไฟจะไม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เชือกเนี่ยมามัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในวันว่างๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถหางาน ดี ไอ วาย เก๋ๆมาทำกันได้นะคะ ใครที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ สามารถนำผลงานเข้ามาแชร์กันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ค ดอท คอม สแลช เลดี้ไนน์ ออฟฟิเชียล ค่ะ หรือ เอส เอ็ม เอส เข้ามาติชมรายการได้ที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ เตยจะพาคุณผู้ชมไปทำงาน ดี ไอ วาย เก๋ๆแบบไหนนะคะ ต้องติดตามชมค่ะ ส่วนตอนนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าพี่บุลลิ่งรออยู่ค่ะ
รายการ Lady Nine ชวนคุณลุ้นเป็น สิบ คนคิดบวกผู้โชคดี ที่ได้มีโอกาสไปกระทบไหล่แบบใกล้ชิดกับกันเดอะสตาร์พร้อมเหล่าดีเจจากคลื่นซีด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า และผู้ประกาศข่าวจากสำนักข่าวไทย ในโครงการ Lady Nine คาราวานคนคิดบวกตอน เป็นดวงตาแทนคนตาบอด เพื่อไปผลิตหนังสือเสียงสำหรับผู้พิการทางสายตาในวันพฤหัสที่ สิบหก พฤษภาคมนี้
อยากจะเชิญชวนคนคิดบวกทุกคนนะครับให้มาร่วมกับโครงการครับ Lady Nine คาราวานคนคิดบวกครับยังไงนะครับผมอยากให้ทุกคนได้มาช่วยเหลือสังคมกันมาร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะครับ
Lady Nine.
คุณผู้ชมค่ะช่วง Lady Society วันนี้ค่ะโบลิ่งพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Studio at Potter House ค่ะ สถานที่สร้างสรรค์งานปั้นดินนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ครูแจ๋กรกฎสุขทรัพย์วสินนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ตัวน้อยๆเขากำลังสร้างชิ้นงานกันอยู่ข้างในโบลิ่งว่าเราเข้าไปกันเลยดีกว่าค่ะ ครูแจ๋คะสวัสดีค่ะโอ้
อ๋อสวัสดีค่ะโอ้มาไกลเลย
โอ้ยตามเสียงเด็กๆมาค่ะ
<laughs> ค่ะ
เมื่อกี้เดินเข้ามาแล้วห้องนี้แน่นอนได้ยินเสียงออกไปข้างนอกเลยค่ะ
นี่เลยที่นี่เลยค่ะมีเด็กเยอะ
ค่ะ ครูแจ๋ค่ะวันนี้มาถึงแล้วขอเข้าคลาสเรียนด้วยเลยได้ไหมคะโอ้ยขอบคุณค่ะ
อ๋อได้ค่ะ แล้วตรงนี้ดีไหม
ครูคะหนูมือใหม่นะคะ ต้องให้ครูช่วยเป็นพิเศษเลยวันนี้ทำห้ามอายเด็กๆด้วย
ไม่อายแล้วค่ะ <laughs> นะคะแต่งตัวนิดนึงละกันเนาะชุดสวยขนาดนี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
หาไม่เจอเลย
ครูแจ๋ค่ะวันนี้โบลิ่งเริ่มทำครั้งแรกเลยไม่เคยทำมาก่อนเอาอะไรก่อนดีคะง่าย
อืม ถ้าเอาง่ายๆไม่ยากก็เอ่อทำถ้วยดีไหม
ๆครูขาทำไมมาเปิดโรงเรียนสอนเซรามิกอย่างเงี้ยคะ
คือจริงๆเรียนก็เรียนเอ่อเรียนสถาปัตย์นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ได้มีโอกาสไปเรียนเซรามิกที่เมืองจีนแล้วรู้สึกว่าชอบ
อืม
คือเซรามิกเป็น งานที่คล้ายๆงานสถาปัตย์คือทำแล้วแต่ว่ามันดีกว่าที่ว่าเราจบในตัวเองแล้วก็คล้ายๆเราทำโมเดลอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
อันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันเลยแต่ว่ามันจบงานมันจบในตัวเองแล้วก็เลยชอบแล้วเราคิดว่าเออเลยเราทำที่ทำงานแล้วเราก็ทำที่ทำงานให้ใหญ่แล้วก็เปิดเป็นโรงเรียนสอนด้วยดีกว่าเด็กๆก็จะได้มาเรียนด้วยจริงๆชอบเด็กๆ ไม่ได้เป็นนางงามเหมือนน้องแต่ว่า <laughs> ชอบเด็กๆเหมือนกัน
น้องเทียนขาทำแบบนี้เสร็จแล้วถ้าเกิดจะติดให้เป็นวงกลมต้องทำยังไงต่อคะ
ต้องต้องขูดอันนี้ครับ
อันนี้เราขูดไปเพื่ออะไรอะคะ
ตอนนี้เราขูดตรงนี้ครับ ให้มันติดแน่นครับ
อ๋อเหรอ อ๋อติดอย่างนี้มันจะแน่นขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับ
สองข้างเลยนะ
เสร็จแล้วก็ทาน้ำอันนี้ด้วยครับ
โอเคครับสองด้านเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับ
โอเค ทิ้งทาเรียบร้อยแล้วติดเลยนะครับ
ติดเลยครับ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ ครูจ๋าค่ะโบลิ่งเห็นที่นี่เนี่ยมีแต่เด็กๆนักเรียนมาเรียนกันเยอะแยะไปหมดเลยอย่างนี้นี่นักเรียนที่เป็นผู้ใหญ่มีไหมคะ
ผู้ใหญ่ก็มีเด็กก็มีค่ะแล้วก็เด็กวัยแบบเอ่อมปลายอะไรเงี้ยก็มีค่ะ
ค่ะ ส่วน
มหาลัยก็มี
ส่วนมากที่เข้ามาเรียนนี่อายุช่วงไหนคะครูจ๋า
ช่วงเล็กๆจะเยอะกว่าเด็กที่สุดก็จะเป็นอนุบาลสองที่เรารับ
ถ้าเรียน อุ้ยแต่อนุบาลสองก็ยังถือว่าเด็กมากนะคะเขาเรียนได้แล้วอะค่ะครูค่ะ
คือถือว่าเรียนได้ค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยถ้าหมดสมมติว่าชอบปั้นเนี่ยแล้วก็มือมันก็เป็นการฝึกพัฒนาการของมือเขาด้วยฝึกกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การทำตามคำสั่งด้วยนะเราบอกเขาแล้วแล้วเขาทำตามได้แล้วก็ได้ผลงานที่นี่เราสอนเด็กพิเศษด้วย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเด็กพิเศษเนี่ยก็เราก็จะเน้น ดูตามแต่ละคนเลยเพราะว่ามาแล้วเออไม่ character ไม่ค่อยเหมือนกันความ alert ต่างกัน หรือว่าเออสมาธิไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็นเด็กสมาธิสั้นซะส่วนใหญ่
ค่ะ แสดงว่าเด็กที่มีปัญหาเรื่องของสมาธิสั้นเข้ามาเรียนตรงนี้ก็สามารถช่วย
อืม ช่วยได้
ช่วยได้ด้วย
ช่วยได้คือเขา
นานไหมคะกว่า
คือต้องปรับตัวเขาประมาณมีคนหนึ่งที่เจอเนี่ยแล้วแต่คนด้วยนะคะไม่เท่ากันบางคนเนี่ยใช้เวลาถึงประมาณเก้าครั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงจะเริ่มแบบจัดการทุกอย่างเองได้หมด ก็มีมีน้องคนหนึ่งก็เหมือนกันพอเขาเริ่มทำสิ่งที่เขาชอบจริงๆแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการบ้านแบบผู้หญิงแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเขาทำได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสมาธิเขาดีไปเลย
อืม
คือดีไปเลยก็มีคือเปลี่ยนไปเลยค่ะ
จะดีเฉพาะกับเรื่องที่ทำตรงนี้หรือว่ามันส่งผลดีไปกับด้านการเรียนด้านอื่นๆด้านการใช้ชีวิตของน้องด้วยคะ
เห็นคุณแม่บอกว่าเอ่อดีอย่างอื่นด้วย
อืม
เขาบอกว่าดีอย่างอื่นด้วยหมายความว่าคุณครูที่โรงเรียนชมว่าเขาเริ่มนิ่งนิ่งขึ้นเริ่มอยู่แบบ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อไม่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 แบบออกนอกลู่นอกทางแล้วอะไร
Hoping and praying and wishing that maybe he is thinking and dreaming of me. I don't think that I can tell him so, that I don't
วิธีการทำก้นก็ แปะเข้าไปเหมือนกันใช่ไหมครับน้องเทียน
แต่เข้าไม่เหมือนกัน
เราก็ทาน้ำแล้วก็ขูดเหมือนกันเนอะ
ครับ
Breaks my heart to see him alone every time that he walks by. He's the kind of boy that looks real shy. Oh my my, it breaks my heart to see him. It breaks my heart, and so I'm hoping and praying and wishing that maybe he is thinking and dreaming of me. And one day I can hold him and kiss him and squeeze him and tell him that I'm thinking and dreaming of him.
แปะแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งตัวแก้วแล้วก็มีลายน่ารักน่ารักด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ไม่ยากเลยค่ะ เมื่อกี้ถามครูแจ๋มาแล้วนะคะ เขาบอกว่าพอเราทำรูปทรงแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ตากแดดทิ้งไว้ประมาณครึ่งวันนะคะ ดินก็จะแห้งแล้วเราก็จะนำไปเผาได้ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะว่าวันไหนร้อนหรือเปล่าอุณหภูมิเป็นยังไงก็ประมาณครึ่งวันน่าจะได้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้โบลิ่งก็ต้องฝากไว้ที่ครูแจ๋ก่อนนะคะ ในสัปดาห์หนึ่งครูแจ๋ใช้เวลาในการสอนประมาณกี่วันคะ
สัปดาห์หนึ่งตอนนี้เราสอนวันจันทร์วันพุธพฤหัสแล้วก็เสาร์สี่วันค่ะ
ค่ะ ในวันที่เหลือครูแจ๋ทำอะไรบ้างคะได้ค่ะ
มีเวลาส่วนตัวบ้างวันพักผ่อนวันอาทิตย์เนาะแล้วก็อีกสองวันเราก็เคลียร์งานเอางานเข้าเตาเผาเตรียมเผาเสร็จแล้วให้เด็กมาลงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ครูจ๋าคิดว่าการที่ได้มาทำสตูดิโอของตัวเองแบบนี้เนี่ยมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราทำอยู่ไหมคะเราคาดหวังอะไรจาก การทำงานตรงส่วนนี้คะ
แต่ถามว่าคุ้มไหมก็ ตอนนี้ยังมองไม่ค่อยเห็นผลว่าว่าว่าคุ้มแบบในแง่ของผลกำไรอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มากนะคะแต่ว่างานศิลปะส่วนตัวที่ทำอยู่กับงานที่สอนเด็กเนี่ยมันเสริมกันเราก็ว่าคุ้มแล้วเนาะทำก็ทำในสิ่งที่เราชอบเราไม่ได้ทำอะไรที่ถูกบังคับให้ทำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
ชีวิตก็พอใจคิดว่าพอแล้ว
ค่ะ สุดท้ายนี้ครูจ๋ามีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆรายการ Lady Nine ที่ชมรายการของเราอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ก็ฝากสำหรับผู้หญิงเนาะที่ชอบทำงานศิลปะ
ค่ะ
<laughs> คือจริงๆในในชีวิตของเราเนี่ยเรามีศิลปะอยู่ทั่วๆไปอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
เอ่อมีงานศิลปะทำเพิ่มหรือว่า ทำเป็นงานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้สึกว่าทำให้จิตใจของเราดีขึ้นรวมถึงคนที่มีลูกด้วยนะเขาก็ศิลปะก็ช่วยเด็กๆได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะและนี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะครูแจ๋ครูกรกฎสุขทรัพย์วสินค่ะผู้หญิงหนึ่งคนที่ได้เดินทางในทางที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ชอบนะคะที่สำคัญคือศิลปะที่เธอทำยังสามารถสร้างประโยชน์ให้กับเด็กๆและเธอก็ได้รับสิ่งตอบแทนกลับมาแบบที่ประเมินค่าไม่ได้ด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณครูแจ๋มากนะคะที่มาร่วมพูดคุยในช่วง Lady Society ของเราค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะเราไปติดตามรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ทั้งห้าท่านกันค่ะ วันนี้เวลาของรายการ Lady Nine หมดลงแล้วนะคะต้องขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากร้านพาคอเซ็ตร้านอมันตาและร้านโมโนยาค่ะและขอบคุณโรงแรมสวิสโซเทลพาร์คในเลิศร้าน Solving Lover Club และ at Potter House ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Lady Nine ย้อนหลังได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ค ดอท คอม สแลช เลดี้ไนน์ ออฟฟิเชียล ค่ะส่วนตอนนี้นะคะโบลิ่งแล้วก็ครูแจ๋ต้องขอลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่วันพุธหน้า
ค่ะ
เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงแบบนี้ทาง ModernNine TV ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หน้าตาของรองเท้าส้นสูงแต่ละแบบจะเป็นอย่างไร จะสวยถูกใจคุณผู้ชมมากน้อยแค่ไหน
แล้ววันนี้เตยจะพาคุณมาทำงานไม้ค่ะ
มันเป็นการเว้นที่ตัวเองเพื่อให้เกิดความแน่ใจว่าใช่นะเราทำได้นะ